ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เลขมนต์สิทธิ์คำสร้อย 1 พฤศจิกายน 2565 มาแล้ว เลขมนต์สิทธิ์คำสร้อย 1 พฤศจิกายน 2565 แนวทางใหม่มาแล้ว เลขรัฐบาล 1 พฤศจิกายน มนต์สิทธิ์คำสร้อย โชว์ลอตเตอรี่แบบไม่มีกั๊กแฟนๆแห่มาซุมเลขกันเพียบ มนต์สิทธิ์คำสร้อยได้ออกมาเคลื่อนไหวแจกเลขเด็ด ให้แฟนๆนักเสี่ยงโชคได้ตามกันอีกงวดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยรอบนี้เจ้าตัวได้ออกมาโชว์ลอตเตอรี่ในมือกว่า 8 ใบ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า งวดนี้ซื้อน้อยครับ 1 พฤศจิกายนนี้ ชอบ 925 845 44 21 11 กลับด้วยนะ จัดเบาๆ อย่าลืมตัดเอาด้วย วงเล็บ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ซึ่งลอตเตอรี่ในมือมนต์สิทธิ์มีเลขดังนี้ 522 278 347 745 722 967 435 063 842 329 774 858 770 759 และ 527 568 ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ